อุ้ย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 งามมาก สะอ่อนสะอ่อน จริงๆเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่กว่านี้อีกหมูป่าเข้ามาขุดคุย โอ้ย ดอกนี้สวยมากเลยค่ะ ขอโชว์หน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อยากให้ดูกลีบใต้ดอกดูงามมากดอกนี้ ไปยิมออกกำลังกายนะคะ เล่นเวทกับเจอรี่ตามปกตินะคะ ทุกคนจ๋า แล้วพรุ่งนี้นะคะ นุชก็จะเริ่มงานเป็นปกตินะคะ ว้าว ขาใหญ่มาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดน วันนี้อากาศดีมากมีแดดแต่ลมพัดเย็นมากนุชเดินมานะคะนุชใช้เวลาเดินทางนะคะจากบ้านนะคะกว่าจะถึงป่านะคะวันนี้เกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะสี่สิบกว่านาที สี่สิบกว่านาทีแล้วก็กว่าจะไปถึงจุดที่นุชจะไปดูเห็ด ที่นุชเคยเก็บทุกปีนะคะก็ เกือบชั่วโมงเลยนะคะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะก่อนที่เราจะเข้าป่าเก็บเห็ด นุชจะพาทุกคนนะคะมาดูบรรยากาศ ป่าก่อนวันนี้ป่าสวยมากแล้วก็ ดอกมงดอกไม้ข้างทางคือว่า สวยวิวดีมากเลยนะลม โอ้ลมเย็นมากตอนนี้ตะกร้าเรายังว่างเปล่านะคะนุชยังไม่ถึงจุด จุดเก็บเห็ดนะคะที่เราจะไปส่องเห็ดกันนะคะวันนี้ ยังไงวันนี้นะคะทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะว่าเราจะได้เจอเห็ดกันเยอะไหมนะคะ อย่าลืม <laughs> เป็นกำลังใจให้นุชกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะทุกคนจ๋าไป เดี๋ยวนุชจะพาทุกคนชมบรรยากาศสวยๆก่อนแล้วเราก็จะเข้าป่าเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ ทุกคนเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ จุด ที่นุชจะไปดูเห็ดนะคะ ที่นุชเคยเก็บทุกปีแล้วก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ เจอเห็ดกันไหมนะคะ นุชก็หวังว่าจะได้เจอเห็ด เพราะว่า <laughs> นุชก็อยากเก็บเห็ดนุชคันไม้คันมือแหละ เห็นเพื่อนๆหลายคนเข้าป่าเก็บเห็ดเขาก็ได้เห็ดกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาลุ้นกันค่ะทุกคนจ๋า ลมแรงมากนะคะ วันนี้ดอกไม้ข้างทางสวยมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งแบบดอกยงดอกหญ้า เป็นดอกยงดอกหญ้าก็ยังงามมากเลยนะทุกคน ดอกคาโมไมล์นะคะ สวยมากเลยขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ค่ะทุกคนจุดแรกของเรานะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะ ทุกคนจ๋า สวย นะคะ สวยนะคะ ยังไม่มีใครมาเก็บดอกดูก็รู้แล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะจุดแรกของเรานะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจุดที่สองที่สามที่เราเคยเจอกันเยอะๆ ปีนี้จะเยอะแค่ไหนนะคะทุกคน มองดูแล้วยังงาม ขายาวเลยล่ะเนี่ย ขายาวสวยมาก ค่ะทุกคนจุดที่สองปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะคะเหมือนเพิ่งขึ้น แต่ว่าปีนี้นะคะทุกคนอย่างที่รู้นะว่าเห็ดมันออกช้ามากนะคะปีนี้ ดูว่าเพิ่งออกเองค่ะ ทุกทีนะกลุ่มนี้จะเยอะมากใหญ่มากเนี่ยโดนแบบ หมูป่านะคะนี่เขามาคุด เขามาคุด เขี่ยดินหาอาหาร ปีที่แล้วนะคะกลุ่มตรงนี้มันจะออกแบบว่าเยอะมากนะคะทุกคน เราปีที่แล้วนุชได้เก็บเห็ดตั้งนานแล้ว ใน เฟซบุ๊ก มันขึ้นมา ได้เห็ดเต็มตะกร้าปีนี้มาช้าค่ะเดี๋ยวเพิ่งจะขึ้นเองเห็นไหมน้อยๆก็เพิ่งจะขึ้นเนี่ยเชื่อเขา เห็นเชื่อเขาไหมคะเนี่ยเขากำลังจะขึ้นอีกนะน้อยๆนะ อันนี้ดอกยาว ทุกคนอีกฝั่งหนึ่งป่าของนุชนะคะ อุ้ยดีใจมากเลยค่ะทุกคนจ๋าเห็ดงามมากเลย โอ้ย อุ้ยปีนี้สวยมากทุกคนดู ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะ ว้าวเลยค่ะว้าวเลยค่ะนี่กลุ่มนี้ว้าวเลยค่ะ ทุกคน ว้าวนี่เห็นไหม นี่เห็ดถ้าเขาเคยเกิดตรงไหนก็จะเกิดตรงนั้นตลอดตลอดนะคะดู นี่ถึงวันนี้นะคะสมมติว่าถ้านุชจะได้ไม่เยอะนะแต่ว่านุชได้กลุ่มนี้นุชก็ดีใจแล้วเนี่ยงามมาก เดี๋ยวเราเก็บกันเลยนะคะยังมีตรงนู้นอีกนุชมองเห็นเหลืองๆเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนค่ะ โอ้ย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 งามมาก สะอ่อนสะอ่อน คนเดี๋ยวนุชเข้าป่าเนี่ยนุชจะเข้าป่าสักหนึ่งชั่วโมงนะคะเพราะว่านุชเดินเดินมากก็จะหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะไหนจะต้องเดินกลับอีก นะคะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะถึงบ้านสามชั่วโมง นะคะ จะได้เฮ็ดมากได้เฮ็ดน้อยนุชก็มาเจอกลุ่มนี้นุชก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยก็ได้มาเข้าป่านุช นุชชอบการเข้าป่าหาเฮ็ดมากนะคะเดี๋ยวนุชก็ จะไปนะคะ กลับบ้านไปแล้วนุชก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะไปยิมต่อนะคะวันนี้ ไปยิมออกกำลังกายนะคะเล่นเวทกับเจอรี่ตามปกตินะคะทุกคนจ๋า แล้วพรุ่งนี้นะคะนุชก็จะเริ่มงานเป็นปกตินะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์นุชก็จะเริ่มงานเป็นปกติ ทำงานสองอาทิตย์แล้วนุชถึงจะได้หยุด พักร้อนอีกสองอาทิตย์นะคะพักร้อนสองอาทิตย์ ที่เนี่ยแหละนุชก็ขอให้ฝนตกเยอะๆนุชจะได้มาเก็บเห็ดช่วงพักร้อนสองอาทิตย์เนาะเราจะได้มามีทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย อุ้ยดอกนี้งามอีหลีทุกคนดู บานเหมือนดอกไม้เลยค่ะ เห็ดป่านี่นะคะถ้าเขาแบบว่าขึ้นดีๆนะเขาจะสวยมากเฮ้ย กล้อง อันนี้ แหวกเลย โอ้ย มุดอยู่ใต้ต้นสนนะทุกคนมันจะลำบากนิดนึง นี่ อยู่ซุกอยู่ใต้หญ้าเลยนะถ้าใครไม่รู้จุดมันก็ ไม่รู้ว่ามีเห็ดนะคะนี่ ขาขาดบ้างนะคะ มันแทรกหญ้าขึ้นมา ปิดเชื้อไว้ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บใหม่ ก็ลองสั่นเบิ่งอะไรเด้งเลอะเพราะว่าเราเสียบขาตั้งกล้องไว้กับดินนะคะเพื่อที่จะได้เก็บเห็ดสวยๆให้ทุกคนดูนี่แหละ อ่ะจุดใกล้ๆกันเมื่อกี้นะคะจุดเก่าของนุช อุ้ยอันไหนก็มาไม่ทันเสียดายดอกบานเบิ่มเลยทุกคนดู ขึ้นลาแล้วค่ะ แต่ก็ได้อยู่นะคะนี่ จุดเก่าขึ้นทุกปี ขาใหญ่จนขาแตก เห็ดขาแตก นี่ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่จนแตกเลยทุกคน เอาไม่ได้ดอกหนึ่งนะคะ ขึ้นลาละไว้เป็นเชื่อ ไปต่อค่ะทุกคน มันจะมีอยู่ใต้ต้นสนนี่แหละ มุมของนุชที่นุชไปซวก เก็บก้ม เก็บให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะ มุดเข้าไปนะคะ มันอยู่ใต้ต้นสน เสียบกล้องอยู่ใต้ต้นสนนั่งก้มเก็บถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูวิดีโอสวยๆ ที่ตรงนี้อีกดอกหนึ่งนุชเห็น อันนี้เดี๋ยวเราต้องเงื้อมือเข้าไปเก็บเลยนะอู้นู่นนู่นนู่นตรงนู้นได้ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะคะ อุ้ย ใบหมากก็จะแทงตาคนเด้อนี่นะมันอยู่ใต้ต้นสน จริงๆอะมันเก็บสบายกว่านี้นะคะ ที่นี่เออเราก็เยอะกว่านี้แต่ว่าที่เนี่ยหมูป่านะคะเขามาคูดคุยดินดูสินะคะเขาก็มาคูดหานี่แหละอาหารนี่แหละ มันเละไปหมดเลยท่านี่ปีนี้เลยเกิดมาเป็นแบบนี้นะเห็นไหม จริงๆตรงนี้นี่โอ้ยดอกสวยปันว่าดอกไม้เลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยมีดอกหนึ่ง จริงๆเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่กว่านี้อีกหมูป่าเข้ามาขุดคุย โอ้ยดอกนี้สวยมากเลยค่ะขอโชว์หน่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะอยากให้ดูกลีบใต้ดอกดูงามมากดอกนี่ ทองคำ ทองคำป่าหมดยัง ถ้าหมดแล้วหนูจะได้ไปต่อจุดข้างในนู่นนะคะ ไปค่ะทุกคน เราจะเดินไปต่อจุดข้างในนะคะ ที่หมูป่าเขาขุดคุยจนเละไปหมดเห็นไหมนี่ เนี่ยที่รอยเป็นยังไงระนาดหน้ากลองเนี่ย หมูป่าเข้ามาคูดคุยนะคะหาอาหารทุกคน เดินมาเจอแล้วค่ะ ดอกนี้จนแห้งมืดเนอะไม่ทัน ตรงนี้ค่ะทุกคนหนึ่งดอก ดอกใหญ่เลยมากทุกคน ว้าวขาใหญ่มาก อยากเจอเห็ดเยอะๆเป็นกลุ่มเป็นรอยๆดอกมันเข้าได้เนาะบุญวาสนาปีนี้จะมีกับเขาไหม เดินป่าก็เดินไกลไกล กว่าจะได้เห็ดแต่ละดอกสองดอกสามดอกก็เขาทุกคนเอ้ยแต่ก็ได้นะคะนี่ก็งามอยู่วันเนี้ยได้งามอยู่ แต่ว่าอยากเจอเหมือนเขา แบบว่าเดินป่าเป็นร้อยๆได้เจอร้อยดอกกลุ่มนึงให้มันแบบว่าหายเหนื่อยกันไปเลยอย่างเงี้ย นุชพาทุกคนมาถึงจุดดอกไม้บานของนุชนะคะหมายความว่าเห็ดตรงนี้นะคะทุกปีเขาจะบานเหมือนดอกไม้ใหญ่มากเลยแต่ว่านุชมองไปแล้วนะคะดอกแตกบางดอกก็ บางดอกก็เหมือนแบบมาไม่ทันจะได้มากเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงนี้ก่อนนุชเอาไม้นะคะมาไม้เสียบตะกล้องนะคะมาเผื่อสองอันเมื่อกี้รุดหายไปอันหนึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะเสียบ เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกัน <laughs> สุดยอดเลยแดดส่องนะคะมุมเนี้ย ดู นุชเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มดอกไม้บานของนุชนะ เห็ดกลุ่มดอกไม้บานเนี่ย เดี๋ยวเราจะเก็บไปตัดขาที่เดียวรวมกันก็ตรงนู้น นะคะ งามมากเนี่ยค่ะกลุ่มดอกไม้บานของนุชกลุ่มนี้คือสวยมากทุกปี แต่ทุกคน มาดูปีนี้ยังออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะออกอยู่เป็นบางบางจุดแต่ว่าจุดใหญ่ยังไม่ออก นี่ค่ะเยอะนะเนี่ยไม่ใช่น้อย นี่ค่ะ หนึ่ง สองแต่แต่ยังไม่บานดีเหมือนทุกปีเนาะ สามสี่อุ้ยนี่ค่ะกำลังผุดออกมา นี่ค่ะ สวยมาก เห็ดกลุ่มนี้นะคะเวลาเขาออกเขาจะออกมาเป็นแบบว่ากลุ่มๆเป็นกระจุกกระจุกเลยอะทุกคนทุกปีอะจะเต็มตรงนี้เลยนะ แต่ปีนี้นะคะตรงนี้ยังไม่เห็นนะ ตรงนี้ยังไม่เห็นเห็นแต่ตรงนี้ นี่ค่ะอุ้ยงามมาก สวยมากเลยเดี๋ยวหนูมาตั้งกล้องเก็บให้ดูสวยๆนะ โอ้ย ปลื้มปลื้มปลื้มปีนี้นุชก็ดีใจแล้ว นะคะโอเคแล้วทุกคนดูละ นี่นะคะเหลือง นี่ค่ะนี่ มาค่ะเดี๋ยวเก็บกันเลยค่ะ นุชขออภัยนะคะนุชไม่ได้ถ่ายทอดสด ที่นุชไปเขียนโพสต์ใน YouTube ว่านุชจะถ่ายทอดสดเพราะนุชคิดว่าเฮ็ดมันจะเยอะ กว่านี่นะคะนุชคิดว่านุชจะได้เจอกลุ่มใหญ่แล้วนุชจะถ่ายทอดสด ที่เนี่ยเดินนานมากกว่าจะได้เจอแล้วก็ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น นุชก็เลยทำคลิปดีกว่านะคะไม่ได้ถ่ายทอดสดโอ้โหดอกนี่ใหญ่มากทุกคน ไม่เจ้า ดอกนี้โคตรสวย ก็เลยเดี๋ยวเป็นถ้าเป็นคลิปค่ะโอ้โหขาใหญ่จริงๆ เป็นช่อเลยแม่ อันนี้นุชเก็บเก็บเห็ดรอบที่สามแล้วนะคะทุกคน ยิ่งสวยขึ้นทุกรอบเลยนะ สวยขึ้นสวยขึ้นทุกรอบที่มาเก็บเลย ขาแตก ขาตั้งกล้องฮักไปแล้วเด้อทุกคนเอ้ยพยายามจะเสียบลงดินเมื่อกี้ฮักแล้วค่ะ ตอนนี้นุชกำลังเอาขาหนีบหนีบอยู่นะคะนุชเอาไม้เสียบขาตั้งกล้องมาเผื่อสองอันหักไปอันหนึ่ง หลุดไปอันหนึ่งทุกคน อันนี้ไว้เป็นเชื้อนะคะเน่าละขึ้นราละค่ะขอบขอบอะ เดี๋ยวเรามาดึงแล้วค่อยตัดทีเดียว ขาตั้งกล้องหายค่ะทุกคน หายไปอันนึง หักไปอันนึง เงืดอีหลี จิเก็บเห็ดให้งามๆก็มีอุปสรรคเนาะสู่เอ๋ย เอา เดี๋ยวมาตัดขาค่ะทีเดียว เห็นกันไหมดอกทุกคนเอ้ย ทุกคนตอนนี้นะคะเรามาถึงจุดสุดท้ายที่นุชจะมาเก็บวันนี้แล้วนะคะ เป็นจุดเอ่อที่ดอกไม้บาน สวยมากนะคะถ้า ถ้าทุกปีที่นุชมาเนี่ยคือเขาจะดอกสวยมากบานแล้วก็เกิดเป็นช่อเป็นช่อมันดอกมันดอกไม้เลยนะคะเดี๋ยวเรามารุ่นกันนะคะทุกคนคนมาดูป่าด้วย เดี๋ยวเรามารุ่นกันว่า จุดนี้นะคะจะยังมีไหม จะมีคนมาเก็บไปก่อนหนาเราหรือยัง นะคะนุชให้ทุกคนดูบรรยากาศป่าด้วยนะคะ อุ้ยอธิษฐานเลยนะ จุดนี้เป็นจุดที่ใหญ่มากนุชอธิษฐานเลยว่าขออย่าพึ่ง มีคนมาเก็บเลย เดี๋ยวเก็บจุดนี้เสร็จนะคะนุชก็คงจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่านุชมาหลายชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องใช้เวลาในการเดินกลับบ้านด้วย นาน พอนุชเดินมา ป่านี่เขาไม่ให้เอารถเขาไม่ให้เอาอะไรมานอกจากปั่นจักรยานเขามาจอดไว้ข้างป่าเราก็เดินเข้ามา ไปค่ะทุกคนลุ้นด้วยกัน ตอนเนี้ยในตะกร้าเราอ่ะ ก็ได้อยู่สวยๆดอกใหญ่ๆงามๆเอาทำไมไม่มีสักดอกเลยอ่ะ งงมาก <laughs> เป็นไปได้ยังไงอ่ะ ไม่มีสักดอกเลยทุกคน จากที่เคยมีเป็นแบบว่าช่อๆหลายๆดอก ทำไม ทำไมแห้งแท้ล่ะตรงเนี้ย ดูดิ แห้งจังเลยทุกคน ทุกคนดูค่ะ แห้งมากเลยค่ะ เห็ดยังไม่ขึ้นเลย จริงๆจุดนี้นี่จะเยอะมากเลยนะคะ งงกับปีนี้เลย ไม่มี ยังไม่ขึ้นค่ะทุกคนจ๋า เออโอเคค่ะทุกคน จุดเมื่อกี้ไม่มีเนาะ เราก็ได้เฮ็ดกันพอชื่นใจแหละทุกคน มีแต่ดอกงามๆ วันเนี้ย ดอกใหญ่ดอกสวยหอมปากหอมคอนะคะ ทุกคนจ๋า นุ่นก็เดินสองชั่วโมงแล้วนะคะ ออกมาจากบ้าน เราก็เดินอยู่ในป่า เดี๋ยวต้องเดินกลับด้วยนะคะ ตอนนี้นุชก็กำลังจะเดิน ออกจากป่าแล้วค่ะ เดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ พรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ ทุกคนจ๋า วันพรุ่งนี้วันจันทร์วันที่ยี่สิบสี่ วันที่นุชมาเก็บเห็ดเนี่ยวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบสาม เดี๋ยวนุชทำงานนะคะ เสาร์อาทิตย์หน้าเราก็ค่อยมาเช็คป่ากันใหม่นะคะ ว่าเราจะได้เห็ดกันไหม ยังไงก็ฝากติดตามวิดีโออื่นๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ เอ่อ นุชมีเวลานุชก็จะมาอัปเดตนะคะ วิดีโอลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวัน อุ๊ย เอา <laughs> เดินมาเจอเฉย จุดที่จะไปดูไม่มี มาเจออยู่ข้างทาง <laughs> กำลังจะคุยเลยค่ะ มาเก็บเห็ดก่อนทุกคน นี่เดินมาเจออยู่ข้างทางกำลังจะขึ้นดอกน้อยๆนี่ นี่ แต่มันแห้งแล้วนะคะเนี่ย ดอกน้อยแบบเนี้ย เนี่ยเขาแห้งแล้วทุกคนมันจะไม่โตไปกว่านี้แล้วนะอันนี้นะ นี่ค่ะ โอ้ยเสียดายเนาะถ้าว่าเขาขึ้นมาใหญ่ๆนี่นะ เป็นดอกใหญ่บานๆนี่เก็บสนุกเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะสามดอกสามดอกนี่สวยค่ะ ไปค่ะทุกคนนุชพูดถึงไหนละ เห็ดดิน เห็ดดินนะคะเห็ดดิน นุชไม่เคยกินไม่เคยลองจักทีเอ้าตรงนี้ก็มีได้เหลืองๆหน่อยๆเนี่ย เอ้ามาเจออีกแล้วค่ะทุกคนข้างทาง ไอ้บอลที่เองจะไปดูไม่มี นี่ มาขึ้นอยู่ข้างทาง พุ่มหญ้าเฉยเลยน้อง สวยอยู่ได้ละนี่ ไหนอะ กำลังจะพูดขึ้นมาเอา มีอีกบอเอ้ามีอีกหันหลังมาเจอนี่ <laughs> โอ้ยมาอยู่ข้างทางทุกคนยังไม่ได้จบคลิปวิดีโอ ไอ้ตรงที่เราจะไปเช็คกันไม่มีเอาดอกงามเลยนะนั่นน่ะ นั่นน่ะเนี่ยค่ะไม่ให้ดูชัดๆนะดอกใหญ่งามเลยนั่นน่ะยังไม่ได้ตัดขาเลย เก็บใส่ตะกร้าเดี๋ยวนุชค่อยไปตัดขาทีหลัง เอาทุกคนนี่แหละขึ้นอยู่ข้างทางที่นุชเดินเมื่อกี้นี่ กำลังจะพูดว่าอะไรแล้วทุกคนนุชจำไม่ได้แล้ว นุชกำลังจะบอกว่า ฝากทุกคนนะคะติดตามชมวิดีโอ อื่นๆด้วยเนาะ <laughs> ตาก็มองหาเห็ดข้างๆทางต่อ นะคะ นุชก็ ชีวิตนุชอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบว่าตื่นเต้นน่าติดตามอะไรมากมายนะคะเพราะว่านุชเป็นคนที่ทำงาน แล้วก็ทำงานติดเวลาเนาะ <laughs> ตามองหาแต่ แล้วก็ทำงานเต็มเวลาก็อาจจะไม่ได้แบบว่าชีวิตน่าตื่นเต้นนะคะแล้วก็ก็มีเวลาเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ออกมาหาป่ามาเช็คเห็ดอะไรแบบนี้แหละเนาะทุกคนจ๋า ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมช่องอีสานสวีเดนนะนะนุชกำลังจะเดินออกจากป่าแล้วค่ะ เดี๋ยวนุชจะเช็คข้างๆทางอีกสักหน่อยถ้าได้เห็ดก็จะเก็บยังไงเดี๋ยวเราก็จะลากันเนาะ ไปค่ะทุกคน ตานุชก็มองหาอยู่ แถวเนี่ยนุชเช็คหมดแล้วนะทุกปีไม่เคยมีหรอก ข้างในป่าน่ะ เห็ดดินขึ้นมาเพียบเลยเห็ดดิน เห็ดดินเห็ดดินเห็ดทราย ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากป่าแล้วนะคะทุกคน นุชก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ วิดีโอนี้นุชก็ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะ ทุกคนจ๋า YouTube เขาจะได้ดันคลิปนุชขึ้นไปข้างหน้าบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าคอมเมนต์น้อยๆนะคะ แบบว่าการเคลื่อนไหวน้อยๆนะคะ ก็จะไม่ได้จะไม่ได้รับการดัน จานช่องเท่าไหร่นะคะวิดีก็จะทำให้คนได้เห็นคลิปนุชเยอะๆเนาะ นี่ดู แม่น้ำของเรา บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะนุชก็จะขอลาทุกคนไปกับวิวสวยๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะนุชก็จะขอตัวกลับบ้านอาบน้ำนะคะแล้วนุชก็จะไป train นะคะวันนี้นุชจะ train ขาแล้วนุชจะไปซื้อกับข้าวจากตลาดเพื่อพร้อมที่จะรับการทำงาน ตามปกติของชีวิตของนุชนะคะเพราะว่านุชก็พักร้อนมาเต็มเต็มหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะแล้วนุชก็ เดี๋ยวมาอัปเดตวิดีโอเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้าขอให้ทุกคนมีความสุข เดี๋ยวเราพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า